สวัสดีค่ะ อาจารย์แมะยิปซีสื่อจิตนะคะ วันนี้จะมาดูดวงให้กับผู้ที่เกิดวันเสาร์ประจำเดือน พฤษภาคมนะ เอ่อ สองห้าหกสี่ นะคะ เอ่อ เดี๋ยว วันนี้ ถ้าใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ทั้งทาง Facebook ทั้ง YouTube แล้วก็ ไอ จี ให้หน่อยนะคะ ก็ เอ่อ ช่องเดียว ชื่อช่องเหมือนกันเลยค่ะ MakGypsy นะคะ M A K G Y P S Y นะ เอ่อ ก็ เอ่อ เดือนนี้ ใครต้องการดูดวงเนี่ย เป็นการส่วนตัวอาจารย์ขอดูทาง ทางโทรไลน์ก่อนเนาะ ด้วยสถานการณ์ตอนนี้ก็อยากจะงดในการที่จะต้องพบปะผู้คน เพราะว่า ไม่ ไม่อยากเอาแบบ รับเชื้อหรือไม่อยากไปแพร่เชื้อให้ใคร เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าเรา เราไปข้างนอกมาแล้วแบบคนที่มาหาเรามีโอกาสจะติดมาหรือว่าเขาเราจะเอาไปให้เขาอะไรเงี้ยเนาะ ทั้ง ทั้งสองฝ่าย คือ เป็นไปได้ก็คืออยาก อยาก ขอดูทางโทรไลน์ก่อนแล้วกันเนาะ อ่ะ เดี๋ยวมาเข้าเรื่องกันเลยนะคะ สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์นะ ว่าเดือนพฤษภาคมเป็นไงนะคะ ก็ตอนนี้คุณเนี่ย ตัวคุณเนี่ยมี การคิดเกี่ยวกับเรื่องการต่อยอดโปรเจกต์นะ สำหรับ เอ่อ โครงการหนึ่งที่คุณอาจจะแบบเพิ่งเสร็จไปเนี่ย แล้วก็ผลตอบรับค่อนข้างดี ตอนนี้คุณก็เลยกำลังคิดต่อยอดขึ้นมาเฟสสอง หรือว่าเป็น Product Line ที่ขึ้นมา เสริมกับตัว Product แรกก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะ เอ่อ โดยการที่แบบ เอ่อ หรือว่าคุณอาจจะทำอะไรที่เกี่ยวกับ เอ่อ พวกอสังหาริมทรัพย์ได้ไหม ได้ หรือว่าอาจจะมีการคิดว่า จะเอาอสังหาริมทรัพย์เนี่ย ไป ไปทำเรื่องกู้ยืมเพื่อต่อยอดเรื่องงานของคุณเป็นไปได้ไหม เป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะคะ เอ่อ ทีนี้ถามว่าด้วยศักยภาพการทำงานของคุณเนี่ยนะ ถ้าถามถึงภาพรวมเนี่ยค่อนข้างโอเคนะคะ ถือว่าใช้ได้เลยเป็นคนที่แบบ เอ่อ มีคุณภาพในด้านการทำงานถือว่าดีนะคะ แต่ถ้าถามว่าช่วงเนี้ยเกี่ยวกับเรื่องการงานการเงินแล้วเนี่ย เอ่อ คุณเป็นคนที่ มี รายได้หลาย หลายช่องทางเหมือนกันนะ มีคนคอยอุปถัมภ์คุณนะคะ มีคนคอย back up คุณอยู่ คอยให้ความช่วยเหลือนะ หรืออาจจะมีการได้เงินจากการเสน่หาก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ นะ ถือว่าโอเคค่ะ แล้วก็ตัวคุณเนี่ยอาจจะแบบเป็นคนที่สำอางหน่อยๆเนาะ เออ <laughs> แบบเสียงอาจจะเสียเงินเกี่ยวกับเรื่องการดูแลตัวเองด้วยนะ เออ นะ ชอบแบบชอบชอบ เรื่อง เรื่องดูแลตัวเองนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นช่วงที่คุณต้องคอยติดต่อกับคนนั้นคนนี้เยอะแยะคอยออกไปพบปะผู้คนนะ แล้วเป็นไปได้ด้วยว่าถ้าเกิดช่วงเนี้ยด้วยสถานการณ์ที่เกิดขึ้นคุณไม่สามารถออกไปเดินทางไปได้เนี่ยคุณก็จะติดต่อโดยทาง ช่องทางออนไลน์นะเอ่อหรือว่าทาง ระบบ Zoom ก็ได้นะแบบ Zoom Meeting อะไรอย่างเงี้ยคือโดยการ Meeting ผ่านทาง Zoom อย่างนั้นก็ได้นะเออ ก็ ถ้าถามว่าช่วงเนี้ยคุณติดต่อ เอ่อกับคนเกือบตลอดเวลาไหมใช่นะแบบ หรือกำลังหาช่องทางหา connection ในการติดต่อหรือแม้กระทั่งพยายามผลักดันเรื่องงานของคุณน่ะ ให้ ให้มีโอกาสที่แบบไปถึงต่างประเทศได้ด้วยเช่นกันนะคะเออ ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่าคุณกำลังทำอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องเอกสารเนี่ยนะช่วงเนี้ยถือว่าเป็นช่วงที่คุณจะต้อง รอคอยนิดนึงหรือว่าถ้าเกิดคุณแบบมีการเอาทรัพย์สินที่ดินของคุณเพื่อที่จะเข้าแบงค์ทำทำการ เอ่อโลนกู้ยืมอะไรพวกเนี้ยนะก็อาจจะเป็นช่วงที่ เกิดการชะลอความล่าช้าเกิดขึ้นนะคะก็อยากให้รอนิดนึงนะอาจจะมีการเอ่อเรียกขอเอกสารเพิ่มเติมเพื่อพิจารณาด้วยนะคะก็อาจจะต้องรอหน่อยแต่ถามว่าสำเร็จไหมสำเร็จนะอืม แล้วก็เอ่อ ถ้าใครที่ลูกกำลังเรียนหนังสืออยู่เนี่ยนะ เออถามว่า จะจบไหมจบค่ะนะ จบแล้วก็จบมาค่อนข้างสวยงามทีเดียวนะไม่ได้จบมาแบบขี้เหร่หรือว่าแบบจบมาแบบ ถูไถจนจบงั้นไม่ใช่นะคะจบมาค่อนข้างโอเค นะคะแล้วก็ เอ่อถ้าถามว่า บางคน คิดว่าอยากจะมีลูก ในช่วงเนี้ยก็เป็นไปได้นะมีโอกาสนะคะเออ แล้วก็ถือว่าถ้าคุณท้องอยู่ในช่วงเนี้ยก็ถือว่าจะได้อภิชาตบุตรนะได้ลูกที่ดีนะเออ ถามว่าถ้าเกิดเป็นอะไรที่เกี่ยวกับโครงการที่คุณลงทุนไปแล้วลงแรงไปแล้วเนี่ยจะเอ่อ เจริญงอกงามต่อยอดได้ไหมเจริญงอกงามต่อยอดได้ค่ะนะถือว่าไพ่ของคุณเนี่ยของผู้ที่เกิดวันเสาร์เนี่ยภาพรวมค่อนข้างดีนะคะอาจจะมีช่วงติดขัดบ้างแต่แต่ ภาพรวมถือว่าค่อนข้างดีนะ ทีนี้ สิ่งหนึ่งที่อาจารย์อยากจะเตือนนิดหนึ่งก็คือว่าเรื่องการเจรจาสื่อสารกับเรื่องการเดินทางเนาะเออ นะเพราะว่า เออ ไพ่ที่ประกอบกันกับตัวเนี้ยนะเออ มันก็เป็นไปได้นะว่าอาจจะมีปัญหาเรื่องเอกสารนะเออ ก็ เอ เอ่อถ้าเป็นไปได้อยากแนะนำให้ทำบุญที่อะไรที่เกี่ยวกับ เอ่อเรื่องน้ำนะการถวายน้ำก็ได้นะคะแล้วก็ เอ่อถ้าคุณไปทำสังฆทานเนี่ยอาจจะซื้อมีดหรือกรรไกร เอ่อหรือที่โกนหนวดเนี่ยทำสังฆทานไปด้วยก็ได้นะเพราะว่าอย่างบางคนอาจจะกังวลว่าถวายมีดแล้วพระเอาไปใช้อะไรคือเขาก็พระบางท่านบางรูปก็อาจจะเอาไปถวายเออไม่ใช่ค่ะก็อาจจะเอาไปไว้ให้ฝ่ายฝ่ายฝ่ายห้องครัวใช้อะไรอย่างเงี้ยนะก็ถือว่าได้ใช้เหมือนกันนะไม่เป็นไรนะคะหรือจะเป็นที่โกนหนวดหรือกรรไกรก็ได้เนาะเออ นะคะ ก็ถ้าถามว่าช่วงนี้อาจจะต้องระวังเรื่องการเดินทางนะโดยเฉพาะที่ที่แบบเออถ้าช่วงนี้แบบเหมือนกับอากาศไม่ค่อยดีอะนะเออเรื่องระวังเรื่องการลื่นเรื่องอะไรนิดนึงนะแล้วก็ต้องระวังถ้าเกี่ยวในด้านธุรกิจอาจจะต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องคู่แข่งหน่อยนะ เพราะว่าตอนนี้คู่แข่งของคุณอะก็ตามประกบค่อนข้างติดเลยนะเออตามประกบค่อนข้างติดเลยแหละนะอาจจะต้องระวังตรงนี้นิดนึงนะคะ เออ สำหรับคนที่ กำลัง คบหาดูใจกันอยู่เนี่ยอาจจะอยู่ในช่วงที่ตัดสินใจนะว่าจะเดินหน้าต่อดีไหมหรือจะยังไงต่อดีถ้าถามว่าจะเดินหน้าต่อดีไหมก็ ดูดูจากไพ่ใบนี้อาจารย์ก็จะตอบว่าดีนะคะ เพียงแต่ว่าคนที่คุณ อยากจะคบด้วยอาจจะแบบ ไม่ไม่ใช่คนที่แบบเอ่อ จะเข้าหาง่ายหรือเรียกว่าอาจจะจีบติดยากนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดมองในแง่ของคนที่จะเข้ามาเป็น เอ่อ partner หุ้นส่วนในการทำงานเนี่ยถามว่าไปด้วยกันได้ไหมก็ไปด้วยกันได้แต่ว่าช่วงแรกๆอาจจะต้องมีการปรับตัวเยอะนิดนึงนะคะเออ นะ ทีเนี้ยเอ่อ อาจารย์อยากจะบอกว่า ตอนนี้เนี่ยเอ่อที่บ้านของคุณเนี่ยนะให้ระวัง เอ่อพวกรอบรั้วหน่อยนะที่อาจจะต้องมีการซ่อมแซมเกิดขึ้นนะคะนะอาจจะมีการซ่อมแซมเกิดขึ้น นะเช่นรอบรั้วขอบชิดหรืออะไรเงี้ยเอออาจจะต้องซ่อมแซมนิดนึงนะคะหรือว่าอย่างที่บอกไปว่าถ้าเกิดใครที่เอา เอ่อ ที่ดินหรือบ้านไปไปจำนองเพื่อทำเรื่องกู้ยืมเพื่อต่อยอดเรื่องงานหรือจะเพื่ออะไรก็แล้วแต่เนี่ย ก็อาจจะต้องอยู่ในช่วงรอคอยนิดนึงนะอาจจะเป็นช่วงติดขัดนิดนึงนะแต่อาจารย์มองว่าเดี๋ยวสุดท้ายก็สำเร็จนะคะให้ให้ทำใจร่มๆไว้ก่อนเนาะอืม ทีนี้ถ้าเกิดว่าใครที่มีญาติผู้ใหญ่ เจ็บป่วยอยู่นะ มีญาติผู้ใหญ่เจ็บป่วยอยู่เนี่ยอยากจะแนะนำให้ ลองเปลี่ยนหมอดูนะ หรือไม่ก็ทำบุญให้กับ เอ่อ เจ้ากรรมนายเวรสักนิดหนึ่งนะคะ เอ่อ หรือแม้กระทั่งใครที่บอกว่า เออ ไม่ ไม่มีญาติผู้ใหญ่เจ็บป่วยคุณอาจจะมีปัญหาเรื่องการปวดข้อปวดกระดูกนะ ก็อยากให้ทำบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวร อาจจะซื้อแบบทำบุญลงศพอย่างนี้ก็ได้นะคะ เออ ได้เหมือนกันนะ ถือว่าได้อยู่นะคะ ก็ลองดูนะคะ หรือว่าญาติผู้ใหญ่ไหนเจ็บป่วย อาจจะต้องมีการเปลี่ยนหมอเกิดขึ้นนะ เออ หรือไม่ก็ระวังเรื่องการเจ็บป่วยของญาติผู้ใหญ่ด้วยก็ได้นะคะ เพราะนั้นเนี่ยอาจารย์แนะนำให้คุณทำบุญลงศพหน่อยนะคะ เอ่อ ช่วงนี้เนี่ยถ้าถามเรื่องโชคลาภเนี่ย คุณอาจจะได้โชคลาภจากผู้หญิงนะ ถ้าผู้หญิงก็อาจจะได้จากผู้ชายนะ คือถ้าจะได้จากผู้หญิงก็คือแบบสมมุติคุณจะซื้อหวย <laughs> อย่างนี้เนาะ อันนี้จะเป็นตัวอย่างที่เห็นชัดที่สุด จะซื้อหวย อ่า ก็ให้ผู้หญิงเป็นคนออกหน้าซื้อนะ เออ แต่ถ้า เอ่อ ผู้หญิงจะซื้อหวยแล้วแบบผู้ชายแบบมาฝากแทงเราก็อาจจะแอบเล่นเลขของเขาไปนะ คืองานเนี่ยเป็นงานของผู้หญิงต้องออกหน้าเนาะ เออ นะคะ ก็ลองดูนะคะ เอ่อ งาน แล้วตัวเลข เอ่อ ของคุณเนี่ยนะ เป็นไปได้ว่าอาจจะได้มาจากคู่หรือจากการที่คุณแบบไปขอจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เช่นพญานาคก็ได้นะคะ โอเคค่ะ ก็ขอจบคำพยากรณ์ของคนที่เกิดวันเสาร์สำหรับเดือนพฤษภาคมเท่านี้นะคะ ก็ช่วงนี้ใครจะไปไหนยังไงนะ หน้ากากอย่าลืมแอลกอฮอล์พกติดตัวเนาะ เออ ก็รักษาดูแลตัวเองนะคะ เป็นไปได้ถ้าแบบต้องออกไปไหนนานๆ ใส่แมสไว้สองชั้นเลยเนาะ เพราะตอนนี้มันค่อนข้างรุนแรงมากพอสมควรนะคะ ก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยจากโรคระบาดครั้งนี้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ